กรรม อันทำให้อิ่มใจ พระพุทธภาษิต บุคคลทำกรรมใดแล้วไม่เดือดร้อนภายหลังมีความอิ่มใจเสวยผลของกรรมใดกรรมนั้นจัดว่าเป็นกรรมดี อธิบายความ พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่ากรรมดีที่ว่านั้นคือกรรมที่สามารถก่อให้เกิดมนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติมีความสุขเป็นกำไรไม่ต้องเดือดร้อนภายหลัง บุคคลนั้นคือผู้ทำกรรมดีนั้น ย่อมเอิบอิ่มอยู่ด้วยกำลังแห่งปิติ มีใจชื่นบานเพราะโสมนัสในขณะที่ระลึกถึงกรรมดีของตน ย่อมได้เสวยผลแห่งกรรมนั้นในปัจจุบันทีเดียว จริงอยู่การทำความดีแม้จะต้องลำบากตรากตรำ ต้องเสียสละความสุขทางกายบ้างแต่ก็มีความอบอุ่นใจ มีความสุขใจเป็นผลตอบแทนแม้เราจะทำมานานนับ10 ปี20 ปีหรือ30 ปีแล้วก็ตามแต่มันยังตามให้ความสุขโสมนัสทุกครั้งที่ระลึกถึง บุญหรือความดีจึงเป็นของทิพย์ ถึงใจผู้ทำทำให้อิ่มเอิบทุกครั้งไปเมื่อระลึกถึงความดี เป็นสิ่งน่าทำจริงๆ พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้ที่เวฬุวนารามเมืองราชคฤห์ ทรงปรารภนายสุมนมาลาการ คือช่างดอกไม้ชื่อสุมน มีเรื่องย่อดังนี้ ช่างดอกไม้ชื่อสุมนนั้นนำดอกไม้คือดอกมะลิวันละ8 ทนานไปบำรุงพระเจ้าพิมพิสารแต่เช้าตรู่ทุกวันและได้ทรัพย์วันละ8 กหาปณะ วันหนึ่งขณะที่เขานำดอกไม้ไปสู่พระนครแต่เช้าได้เห็นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปสู่พระนครเหมือนกัน พระองค์มีภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่แวดล้อม ทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสี เสด็จด้วยพระพุทธานุภาพและพระพุทธลีลาอันใหญ่ยิ่ง การเปล่งพระฉัพพรรณรังสีของพระศาสดานั้นมีเป็นครั้งคราว บางคราวพระองค์ก็เสด็จไปเหมือนภิกษุธรรมดารูปหนึ่ง เช่นคราวเสด็จไปโปรดองคุลิมานเป็นต้น วันนั้นมีพระพุทธประสงค์จะไปโปรดนายสมนมาลาการจึงทรงเปล่งพระรัศมีเสด็จไป นายสมุนมาลาการได้เห็นอัตภาพของพระผู้มีพระภาคประหนึ่งรัตนะอันมีค่า ประหนึ่งทองอันมีค่ามีจิตเลื่อมใสอย่างยิ่งจึงตัดสินใจยอมสละชีวิตเอาดอกไม้ที่จะนำไปถวายพระราชานั้นบูชาพระศาสดาด้วยความรู้สึกอันมั่นคงว่า พระราชาเมื่อไม่ได้รับดอกไม้จะพึงฆ่าเราหรือเนรเทศเราเสียก็ตามเราจักบูชาพระศาสดาด้วยดอกไม้นี้ ตำนานเล่าว่าดอกไม้ที่นายมาลาการโยนขึ้นบูชานั้นได้แวดล้อมพระศาสดาไป มิได้ตกลงสู่พื้นดิน มหาชนชาวนครราชคฤห์เห็นเป็นอัศจรรย์จึงเที่ยวติดตามแซ่ซ้องสาธุการส่งเสียงชโยโห่ร้องด้วยปิติปราโมทย์ ที่ได้เห็นเหตุอันอัศจรรย์เช่นนั้น และตามเสด็จไปทุกแห่ง พระศาสดาเสด็จไปตามถนนต่างๆในพระนคร เพื่อทรงประกาศคุณของนายมาลาการ นายสุมนมาลาการตามเสด็จไปได้หน่อยหนึ่งแล้วกลับบ้าน เมื่อภรรยาถามถึงดอกไม้สำหรับถวายพระราชา เขาบอกว่าได้บูชาพระศาสดาเสียแล้ว ภรรยาด่าเขา มากว่าเป็นคนโง่ไม่รู้จักที่ตาย ธรรมดาพระราชาเป็นผู้โหดร้ายกริ้วแล้วอาจให้ประหารหรือตัดมือตัดเท้าเสียก็ได้ นางรีบพาบุตรไปเฝ้าพระราชากราบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบและทูลว่า กรรมใดอนายสุมนทำแล้วขอให้เป็นของนายสุมนคนเดียว นางได้หย่ากับเขาแล้ว พระราชาพิมพิสารนั้นทรงเป็นโสดาบันเลื่อมใสในคุณแห่งพระรัตนตรัยไม่ได้คลอนแคลน ทรงสดับคำของนางแล้วทรงดำริว่า หญิงนี้เป็นอันธพาลไม่เลื่อมใสในคุณแห่งพระศาสดาเห็นป่านนี้ แต่ทรงแสร้งมีกระแสพระราชดำรัสว่าที่นางหย่ากับเขาเสียได้นั้นดีแล้ว และแล้วพระราชาก็รีบเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาทรงร่วมขบวนตามเสด็จพระศาสดาไปในถนนสายต่างๆด้วย พระผู้มีพระภาคเสด็จมายังพระลานหลวง พระราชาทรงรับบาตรอัญเชิญให้เสด็จเข้าสู่พระราชนิเวศ แต่พระทศพลทรงแสดงพระอาการว่าจะประทับณพระลานหลวงนั่นเอง พระราชาจึงรับสั่งให้ทำปรำขึ้น ในขณะนั้นเอง ที่พระตถาคตเจ้าประทับณพระลานหลวงก็เพื่อทรงประกาศคุณของนายมาลาการให้ปรากฏแก่มหาชนที่ประชุมกัน ท่านกล่าวว่า พระพุทธเจ้าย่อมทรงเปิดเผยคุณของผู้มีคุณโดยสิ้นเชิงไม่ทรงปิดบัง ส่วนปุถุชนทั่วไปเมื่อจะกล่าวคุณของผู้อื่นมักออมเสียคือไม่กล่าวหรือแสดงทั้งหมดทั้งนี้เพราะความริษยาในคุณของผู้อื่น ดอกไม้ที่นายมาลาการโยนขึ้นบูชายังคงแวดล้อมกับพระศาสดาอยู่ นี่เป็นด้วยพุทธานุภาพ มหาชนประชุมกันมากมายล้นพระลานหลวง เมื่อเสร็จภัตกิจแล้วพระศาสดาทรงอนุโมทนาเสร็จแล้วเสด็จกลับสู่เวฬุวันวิหาร พระราชาตามทรงเสด็จพอควรแล้วเสด็จกลับ เมื่อพระศาสดาเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎี ดอกไม้ทั้งหมดก็ตกลงกองอยู่หน้าพระคันธกุฎี พระราชารับสั่งให้นายสุมนมาลาการเข้าเฝ้า รับสั่งถามเหตุผลในการเอาดอกไม้บูชาพระศาสดา ทรงทราบความคิดและการตัดสินใจยอมสละชีวิตของเขาแล้วทรงปราโมทย์โปรดปรานตรัสว่า เจ้าเป็นมหาบุรุษแล้วพระราชทานของเป็นอันมากอย่างละ8แก่เขา คือช้าง8ม้า8ทาส8ทาสี8เครื่องประดับชุดใหญ่8ชุดกหาปณะ 8,000 หญิง8นางล้วนนำมาจากราชสกุลประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง และพระราชทานบ้านสวย8ตำบล พระอานนทเถระทูลถามพระศาสดาว่า ผลแห่งกรรมของนายสมุนมาลาการจะเป็นอย่างไร พระทศพลตรัสว่าอานนท์เธออย่าคิดว่ากรรมดีอันนายสมุนมาลาการทำแล้วจะเป็นของเล็กน้อย นายมาลาการสละชีวิตเพื่อเราจิตของเขาเลื่อมใสในเราอย่างนี้แล้วจักไม่ไปสู่ทุคติถึงแสนกัป เขาจักดำรงอยู่ในเทวดาและมนุษย์ตลอดแสนกัปนี่เป็นผลแห่งการบูชานั้น ภายหลังเขาจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าสุมาณะ ตอนเย็นภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาถึงเรื่องนายมาลาการพระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสว่า บุคคลทำกรรมใดแล้วไม่มีความเดือดร้อนในภายหลังมีแต่ปิติโสมนัสเมื่อระลึกถึงกรรมนั้นอันบุคคลควรทำแท้ ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตดังที่ได้พรรณนามาแล้วแต่ต้น